Government officials
ลองไปเกาะติดทั้งตลาดหุ้นตลาดทุนค่าเงินบาทลองไป
As this story unfolds.
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ First Up กับ SpaceBar Money นะคะ เสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในเช้าวันพุธที่ ยี่สิบ สิงหาคมนะคะ สำหรับวันนี้เรายังติดตามภาพของตลาดหุ้นไทยนะคะ ที่เมื่อวานลงมาเป็นวันที่สี่แล้วนะคะ หลังจากที่แรลลี่มายาวนาน หุ้นไทยก็เริ่มมีอาการพักพักอยู่พักใหญ่ๆเหมือนกันนะคะ สำหรับวันนี้แนวโน้มจะเป็นยังไงบ้าง เราดูเหมือนว่าจะเริ่มขาดแคตตาลิสต์ใหม่ๆในการจะเป็นแรงส่งแล้วก็ด้านหน้านะคะ สิ่งที่เราจะต้องรอดูนะคะ มีทั้งเรื่องของการเมืองในบ้านเราปลายสัปดาห์หน้า แล้วก็มีการประชุมของเฟดที่เป็นเวทีซิมโพเซียมใหญ่ ซึ่งทั้งโลกก็น่าจะรอฟังทิศทางของการแถลงของประธานเฟดด้วยนะคะ วันนี้วางแผนลงทุนในช่วงเช้าวันนี้กับคุณวทันจิตสมนึกจากบริษัทหลักทรัพย์พายค่ะ คุณเหน่งสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณเหน่งคะ หุ้นไทยพักมาสี่วันติดแล้วนะคะ อาการตอนนี้บ่งบอกสภาวะอะไรคะ เราหมดแรงขึ้นแล้วเหรอคะ
<laughs> ก็ข่าวดีหมดแล้วใช่ไหมครับ จริงๆคุยกันไม่แน่ใจคุยกับคุณกีตาร์หรือคุยกับแต่น่าจะคุยกับคุณกีตาร์เนี่ยแหละก็บอกแล้วว่าเอ้ยตลาดมันหมดข่าวดีแล้ว ตลาดก็สะท้อนเรื่องเจรจาการค้าไปแล้วใช่ไหมครับ ระหว่างไทยสหรัฐแล้วก็สหรัฐกับหลายๆประเทศนะครับ มันก็หมดข่าวดีครับคุณกีตาร์ข่าวดีเรื่องดอกเบี้ยของประเทศไทยก็รู้แล้วใช่ไหมครับลดดอกเบี้ยอะไรก็ลดลดกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับมันก็เลยทำให้ข่าวดีก็หมดแล้ว แล้วผลประกอบการไตรมาสสองประกาศมาก็ไม่เห็นดีเลย ผมก็ตามตัวเลขอยู่เนี่ยถ้าเกิดเราดูผลประกอบการไตรมาสสองเนี่ยก็ไม่ดีคุณกีตาร์เนี่ยโต แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดเปอร์เซ็นต์เนี้ยมันรวมมันรวมไปตรงนี้ด้วยครับ
อืม
ตัววัสดุก่อสร้างที่โตดี หนึ่งร้อยแปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่ามันเป็นรายการพิเศษของของปูนใหญ่ ซึ่งถ้าเกิดว่าไม่รวมไม่รวมพลังงานไม่รวมปิโตรไม่รวม ไอ ซี ที เนี่ยกำไรก็โตแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ ก็นิดเดียวไม่ได้โตเยอะอะไรมาก เรื่อง หุ้นไทยก็เริ่มแพงด้วยในช่วงที่ผ่านมาตอนนี้ขึ้นมาหนึ่งสองแปดศูนย์ พี อี ก็สิบสี่เท่าใช่ไหมครับ ก็ข่าวดีรับรู้แล้วหุ้นไทยเริ่มแพงผลประกอบการไตรมาสสองไม่ดี สัปดาห์หน้าการเมืองอีก ยังไงก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันได้ คุณอุ๊งอิ๊งจะอยู่ต่อหรือเปล่าจะจะยังดำรงตำแหน่งนายกต่อหรือเปล่าก็ก็ไม่รู้ใช่ไหมครับ แถมช่วงนี้เองเนี่ย การกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรก็ก็ดูเงียบมากคุณกีตาร์คือผมว่าคุณกีตาร์อาจจะได้ตาม ตามเรื่องเศรษฐกิจตามเรื่องนโยบายกระตุ้นมันมีออกมาบ้างไหม ไม่มีเนาะ
ก็ยังเงียบเลยค่ะ
<laughs> ก็ไอเราก็เฮ้ยเฮ้ย ทุกคือคือตั้งแต่ประกาศ จี ดี พี ไตรมาสสองใช่ไหม จี ดี พี ไตรมาสสองมันอาจจะโตพอพอได้ สองจุดแปด
ค่ะ
แต่แต่ครึ่งหลังเนี่ย คือทั้งปีทั้งปีเขามองเศรษฐกิจไทยโตแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยสภาพัฒน์ แต่แต่ครึ่งปีแรกมันโตไปสามแปลว่าแปลว่าครึ่งปีหลังโตแค่หนึ่งเองนะ โตแค่หนึ่งเองนะเฉลี่ยเฉลี่ยไตรมาสสามไตรมาสสี่เศรษฐกิจไทยโตแค่แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เองนะ เฮ้ยแล้วมันจะไม่มีอะไรกับออกมากระตุ้นเลยเหรอซึ่งตอนนี้ ฝั่งรัฐบาลก็ดูหายเงียบต่อมไปกอไผ่ไปแล้วไม่ไม่ไม่มีอะไรเลย หรืออาจจะรอดูสัปดาห์หน้าหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเปลี่ยน ถ้าเกิดต้องเปลี่ยนตัวนายกมันก็ต้องก็ต้องมาวุ่นวายอีกว่าจะเป็นใครจะเป็น คุณอนุทินลุงตู่หรือหรือ คุณชัยเกษมก็ต้องมานั่งดูกันอีกมันก็ได้ทำให้ทุกอย่างมันดูเงียบไปหมดแล้วหุ้นไทยก็เริ่ม แพงด้วยใช่ไหมครับกำไรไตรมาสสองก็ไม่ได้เด่นมากแล้วเงินบาทคุณกีตาร์ถ้าเกิดได้ได้ดูเงินบาทเห็นว่าเงินบาทเริ่ม เริ่มตึกตักอ่อนค่าขึ้นมาแล้วใช่ไหมแล้วเราก็เห็นเริ่มเห็นแล้วว่าฟันโฟต่างชาติเริ่มขายแล้วนะขายมา สองสาม วันติดละ สามสี่ วันติดละ นะครับ ก็เลยทำให้หุ้นไทยก็เลยเข้าสู่เฟสของการปรับฐานแล้วล่ะผมคิดว่าตอนนี้เรากำลังเข้า หมด หมดยุค enjoy แล้วไม่ไม่อย่าเรียกว่าหมดยุคหมดช่วงหมดช่วงในการ enjoy กับหุ้นไทยแล้วกำลังเข้าสู่เฟสของการแบบ ซึมตัวลงเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ที่ผมแนะนำตอนนี้คือว่ามองหาหุ้นที่ปันผลดีซึ่งผมยืนยันมาตลอดว่าคือ เอส ซี บี และถ้าเกิดไปดูราคาหุ้น เอส ซี บี เทียบกับตลาดหุ้นไทยบอกเลยว่า เอส ซี บี outperform ตลาดชัดเจน นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราแนะนำอยู่ในช่วงนี้ครับผม
ค่ะ ประเด็นเรื่องของผลประกอบการก่อนค่ะคุณเหน่งคือตกลงแล้วเนี่ยเอ่อ
อืม ครับ
โดยสรุปคือถ้า เท่าที่คุณเหน่งดูภาพรวมเนี่ย สรุปไตรมาสสองนี้ออกมา
อืม
กลางๆ หรือว่าออกมาไม่ดี
กลางถึงแย่ อืมกลางถึงแย่เพราะว่าอย่างที่ผมบอกคือว่า กำไรมันโตแค่เอาเดี๋ยวเอาจอขึ้นไปรอบนึงกันนะกำไรมันโตแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ ของกีตาร์คือเราคือผมพยายามเอาพวกเอาไม่เอาพวกเอาพวกพลังงานออกไปเอาพวกปิโตรออกไปแล้วก็เอา ไอ ซี ที ออกไปเพราะว่า มันมีรายการพิเศษค่อนข้างเยอะอันนี้คือภาพที่สะท้อน domestic play จริงๆ เพราะว่ามันคือกำไรกำไรที่ไม่รวมพลังงานไม่รวมปิโตรไม่รวม
ค่ะ
ไอ ซี ที มันโตแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเกิดเราไปดูในไป
คือดังนั้น คือโตแปดถูกไหมคะ แต่คือถ้าไม่รวม อ่า พลังงานไม่รวม ไอ ซี ที นี่คือโตสี่
ใช่เนี่ยโตสี่ แต่คืออันนี้
ค่ะ
total market โตแปดแต่อย่างที่ผมบอกคือการที่โตแปดมันเป็นเพราะว่าอันนี้มันโตดีไอตัว กลุ่มก่อสร้างวัสดุก่อสร้างมันโตดี แต่อย่างที่บอกคือที่มันโตดีเพราะว่ามันมีกำไรพิเศษของปูนใหญ่ ผมเลยไม่เอามารวมไง เพราะมันมีกำไรพิเศษนะใช่ไหมครับ แล้วถ้าเกิดคุณกีตาร์ไปดูกำไรที่มันเกี่ยวข้องกับพวก domestic play แบงก์ก็โตแค่โตแค่นิดหน่อยโต สี่เปอร์เซ็นต์เองแบงก์เห็นปะแบงก์โตสี่ค้าปลีก <coughs> ค้าปลีกลบด้วยลบสิบสี่นะครับท่องเที่ยวนี่มันพูดเลยท่องท่องเที่ยวนี่ลบลบสิบสาม property ยับเลยครับ property นี่ลบลบยี่สิบสามนะครับ healthcare ก็นิ่งๆครับคุณกีตาร์โตแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ ซี ที โตดีเพราะว่ามันฐานต่ำปีที่แล้วนะครับแล้วก็ True พวก True กับพวก Tree Broadband มีรายการพิเศษด้วย มันก็อาจจะมันก็อาจจะดูเพี้ยนๆนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้น sector ที่ออกมาโตดีจริงๆเนี่ยก็จะมีแค่ Food and Beverage แล้วก็ Finance ที่เหลือนี่คือแบบเห็นปะคุณกีตาร์ดูดูดูเลขก็รู้ว่ามันไม่ได้มันไม่ได้เด่นมากนะครับ Healthcare ก็โตแค่ห้า Media นี่ไม่ต้องพูดถึงครับ ปิ่มปิ่มจะขาดทุนอยู่แล้วกำไรลบไป หกสิบแปด Packaging นี่ก็ไม่ต้องพูดถึงกับลบลบลบสี่เปอร์เซ็นต์ด้วยกัน อันนี้ก็เป็นภาพรวมผลประกอบการก็ผลประกอบการพอประกาศมามันไม่ได้ว้าวคุณกีตาร์มันโตแค่สี่มันมันไม่เหมือนหุ้น tech อเมริกาไหมมันไม่เหมือนฝั่งนู้นที่แบบโอ้โหประกาศมาทีโตกันแบบยี่สิบสามสิบถ้าเกิดมีหุ้นถ้าเกิดหุ้นไทยโตสักยี่สิบสามสิบโอ้โหป่านนี้หุ้นกลับไปพันห้าแล้วเงินมันโตแค่สี่มันเลยอยู่พันสองอืมนะครับ
แล้วคือตัวเลขเนี่ยเอ่อตาม expectation เนี่ยถือว่าออกมาตามคาดหรือว่าออกมาผิดคาด คือมันจะนำไปสู่การเอ่อ downgrade พวกที่เป็นกำไรตลาดอีกรอบหรือเปล่าคะคุณเน่งคะ
คือผมคิดว่ากำไรที่ออกมาโดยรวมคือ in line ครับเพราะว่าผมไปเช็คมาแล้วว่าหลังจากที่ประกาศผลประกอบการแล้วเนี่ยกำไรตลาดเป็นยังไงปรากฏว่าทรงๆไม่ได้ถูกปรับขึ้นแรงแต่ไม่ได้ไม่ได้แล้วก็ไม่ได้ถูกปรับลงแรงแต่ถ้าเกิดมองกันต้นปีจริงๆเนี่ยปรับลงแรงต้นปีอ่ะนักวิเคราะห์มองกันประมาณเก้า
ค่ะ
เก้าหก เก้าเจ็ดตอนนี้downgrade ลงมาเรื่อยๆเหลือประมาณแปดเก้าก่อนประกาศงบก็อยู่ประมาณนี้ครับประมาณเก้าสิบตอนนี้ประกาศเสร็จแล้วก็อยู่ประมาณแปดเก้าก็ก็ทรงๆอืมนะครับ
อืม โอเคนะคะนี่คือเรื่องของ earnings นะคะเห็นชัดเจนแล้วทีนี้สิ่งที่จะเป็น
ใช่
catalyst ต่อไปนะคะเมื่อสักครู่เราแตะกันถึงเรื่องของการเมืองแล้วก็จริงๆในปลายวีคนี้ก่อนที่จะเป็นการเมืองบ้านเรานะคะจะมีเรื่องของนโยบายของอเมริกาด้วยนะคะใกล้เราที่สุดเนี่ยเรื่องการเมืองก่อนก็แล้วกันนะคะคุณเหน่งมองว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนผู้นำเลยเนี่ยนะคะมีผลยังไงกับตลาดหุ้นไทย
ครับ ถ้าถ้าเปลี่ยนถ้าสมมติว่าคือคือตอนนี้มันมีสองกรณีเนาะหนึ่งก็คือคุณนายกคุณคุณอุ๊งอิ๊งอยู่ต่อถ้าอยู่ต่อก็คือเฉยๆไม่มีอะไร
ค่ะ
อ่าแต่ถ้าเกิดหลุดหลุดก็อาจจะต้องมาดูว่าใครจะได้ขึ้นมาเป็นนายกคนใหม่ซึ่งตามแคนดิเดตก็จะมีคุณชัยเกษมมีคุณอนุทินมีคุณประยุทธ์แล้วก็คุณคุณพีรพันธ์ซึ่งก็ไม่อยากคาดเดานะว่าเป็นใครเพราะว่าคาดเดาไปก็อาจจะผิดก็ได้นะครับก็เอาว่าถ้าเกิดเป็นเคสของคุณอุ๊งอิ๊งอยู่ต่อผมว่าหุ้นก็ ก็ไม่มีอะไร ก็ก็เฉยๆก็เหมือนเดิม ทุกอย่างก็กลับมาปกติ แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนเป็นคุณชัยเกษม ก็อาจจะเหมือนเดิมปกติ เพราะว่าก็มาจากเพื่อไทยเหมือนเดิม แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นคุณอนุทินหรือเป็นลุงตู่เงี้ย ก็ผมคิดว่าตลาดก็อาจจะอาจจะอยู่ในโหมดของการถ้าเกิดว่าทราบเป็นคุณอนุทินหรือเป็นคุณคุณประยุทธ์เนี่ย ตลาดก็อาจจะเข้าสู่เฟสของการ wait and see เพื่อรอดูว่าทิศทางของนโยบายของทั้งสองคนเนี่ยจะออกมาในในลักษณะไหน โดยรวมผมคิดว่าไม่ว่าใครมาก็ตามแต่ก็คือไม่ได้มีนัยยะอะไรมากกับกับตลาดเท่าไหร่ในมุมมองผมแล้วคือมันไม่เหมือนรอบก่อนเนี่ยรอบก่อนที่คุณอุ๊งอิ๊งขึ้นมานี่โอ้โหหุ้นขึ้นกระจายเพราะว่าตอนนั้นคนคาดหวังว่าโอ้โหตระกูลชินวัตรเข้ามาบริหารประเทศเนี่ยเศรษฐกิจจะต้องดีขึ้น แต่วันนี้เองเนี่ยไม่ว่าใครมาเข้ามาบริหารประเทศไทยเนี่ยผมว่าเหนื่อยเหนื่อยมากนะครับเพราะว่าทิศทางในครึ่งหลังเนี่ยมันแย่คุณกีตาร์ส่งออกก็คือจะจะแย่ลงท่องเที่ยวก็มีสัญญาณต่อเนื่องว่าแย่อยู่แล้ว
ค่ะ
ผมเลยคิดว่าต่อให้ใครเข้ามาถึงเนี่ยใครใครเข้ามาเนี่ยก็เอาเศรษฐกิจไทยให้ดีขึ้นยากยากมากๆอืมก็เลยคิดว่าใครเข้ามาก็คือไม่ได้มีผลอะไรอย่างมีนัยสำคัญต่อตลาด แล้วผมคิดว่าคนใหม่ที่จะขึ้นมาก็อาจจะอยู่เพียงแค่ไม่นานมากแล้วและอาจจะยุบสภาแล้วก็ประกาศเลือกตั้งใหม่ก็เป็นไปได้ อืมนะครับเพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยเสียงและเสียงรัฐบาล เสียงสสในมือก็ถือว่าปิ่มๆนะไม่ไม่ได้สูงมาก ก็เดี๋ยวรอลุ้นแล้วกันนะครับว่าว่าจะจะเป็นใครนะครับ แต่ก็เดี๋ยวรอลุ้นแล้วกัน ไม่อยากฟันธงอะไรเยอะเนาะ
แต่คือดังนั้นการเมืองเนี่ยก็จะไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่บวก
เอ่อ แรงบวกกับตลาดแน่ๆนะคะคือ
ไม่บวกอ่ะ ยังไม่บวกอ่ะ
แต่คือถ้าจะกดดันมากกว่านี้ก็คงจะไม่ได้ เอ่อ รุนแรงถูกไหมคะ เพราะว่าประเด็นเรื่องของงบประมาณไม่น่าเป็นห่วงแล้ว
ใช่ใช่ ใช่ก็ผมว่ากลางๆกัน neutral แล้วกันสำหรับเรื่องเรื่องของเรื่องของตัวเอ่อนายกคนใหม่ครับก็เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้เข้าใจว่าเป็นวันเกิดของคุณอุ๊งอิ๊งไม่รู้ไม่รู้จะประกาศลาออกหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้วันเกิดอืม
ค่ะ ส่วนอีกหนึ่ง catalyst นะคะ คือเรื่องของเฟดนะคะ อันนี้คือทั้งโลกน่าจะให้น้ำหนักแน่ๆนะคะ
ครับ
คุณเหน่งมองยังไงบ้าง
ครับ
เอ่อ แนวโน้มเรื่องของการลดดอกเบี้ย การส่งสัญญาณจะออกมาจากทางคุณพาเวลในเวทีแจ็คสันโฮลรอบนี้หรือเปล่าคะ
โอ้ยผมน่ะกลัวเขาจะไม่ไม่ผมกลัวเขาจะไม่ใจดีอะดิกลัวเขาจะแบบเข้มๆเพราะว่าเราน่าจะได้เห็นเราน่าจะได้เห็นตัว พี พี ไอ ดัชนีราคาผู้ผลิตคือวันนี้ต้นทุนต้นทุนผู้ผลิตมันสูงขึ้นแล้วล่าสุดประกาศ
ค่ะ
พี พี ไอ มานี่ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าสูงอยู่นะสูงกว่าตลาดคาดเยอะด้วยมันก็ขึ้นกับว่าหลังจากนี้เนี่ยเอ่อตัวผู้ผลิตเนี่ยนะครับจะส่งผ่านต้นทุนตรงนี้คือวันนี้ผู้ผลิตต้นทุนมันสูงขึ้นแล้วใช่ไหมครับมันก็ขึ้นกับว่าผู้ผลิตเนี่ยจะส่งผ่านต้นทุนตรงนี้ให้กับผู้บริโภคหรือเปล่าถ้าเขาไม่ส่งถ้าเขาไม่ส่งต้นทุนเขาก็บวม margin ก็ลงกำไรก็ไม่ดีซึ่งผมคิดว่าเขาจะส่งผ่านต้นทุนตรงนี้ออกไปให้กับผู้บริโภคซึ่งถ้าเกิดว่าต้นทุนมันสูงขึ้นเขาก็ส่งผ่านออกไป ต้นทุนผู้บริโภคก็สูงขึ้น ถ้าเกิดต้นทุนบริโภคผู้ต้นทุนผู้บริโภคสูงขึ้น consumer price index อ่ะมันก็สูงขึ้นถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเงินเฟ้อในอเมริกาเนี่ยผมคิดว่าทิศทางของเงินเฟ้อเนี่ยมีแต่ทรงกับขึ้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าท่านพาวเวลอาจจะได้เห็นตัวเลขนี้แหละ เพราะฉะนั้นโอกาสที่ท่านจะมาบอกว่าโหเงินเฟ้อมีทิศทางดีขึ้น จะลดดอกเบี้ยเนี่ย น่าจะยากนะในมุมมองผม เออแล้วอีกอย่างนี้ตัวเลขเศรษฐกิจอเมริกาก็ไม่ได้ดูแย่นะ ก็ยังดูแบบพอประคองตัวไปได้ ไม่ได้ถึงกับแย่ขนาดโอ้จะต้องออกมารีบรีบลดดอกเบี้ยใดๆ เพราะฉะนั้นผมคิดว่ามีโอกาสสูงที่ท่านอาจจะแบบออกแนวแบบเชิงแบบ hawkish นิดนึง คือคือไม่ได้แบบ hawkish แรง แต่จะเป็นการแบบไม่ dovish แน่ๆ ซึ่งถ้าเกิดเราไปดูตลาดเองเนี่ยเริ่มเริ่มเห็นแล้วว่า bond yield เริ่มปรับขึ้นมานะ ยูเอส
ค่ะ
bond yield เริ่มปรับขึ้นมา ค่าเงินดอลลาร์เริ่มจากที่อ่อนๆเริ่มกลับมาแข็ง เงินบาทจากที่เคยแข็งเริ่มกลับมาอ่อน เพราะฉะนั้นตลาดกำลังชี้ว่าตลาดมองว่ามีมีความเสี่ยงเรื่องเรื่องตรงนี้แล้วกัน เดิมที่เนี่ย Fed Watch บอกว่าปีนี้จะลดดอกเบี้ยสามครั้ง ตอนนี้เหลือแค่สองครั้งแล้วอ่าแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวไป final อีกทีคือแจ็คสันโฮซึ่งผมคิดว่าถ้อยแถลงจากท่านประธานเฟดคงไม่ผ่อนคลาย แล้วผมคิดว่าเขาไม่สนใจทรัมป์ด้วยไม่ว่าไม่ว่าทรัมป์จะพูดอะไรก็ตามแต่เขาก็จะเขาก็จะยืนหยัดบนบนข้อมูลที่เขาได้รับนะครับ
ค่ะ แต่คือถ้าออกมาเป็นสาย hawkish เสียงเข้มๆเนี่ย ก็จะเป็นลบกับตลาดสิคะ
แน่นอน เราถึงเห็นตลาดหุ้นทั่วโลกเริ่มลงแล้วไง เห็นไหมเราเราเริ่มเห็นแล้วเมื่อคืนอเมริกาเริ่มลงเช้านี้เอเชียส่วนใหญ่ก็เริ่มปรับลงด้วย ตลาดเองก็เริ่มพยายามที่จะ price in ประเด็นแจ็คสันโฮไปแล้วว่าน่าน่าจะเข้มนะครับ
ค่ะ งั้นสุดท้ายถ้ามองในเชิงของกลยุทธ์นะคะ ควรจะวางแผนในการลงทุนยังไงคะ ตอนนี้ตลาดหุ้นไทยขาดข่าวใหม่ การเมืองก็จะไม่ใช่ข่าวบวก
อืม
แต่ภาพของการต่างประเทศเนี่ย เรื่องของนโยบายการเงินเนี่ย ก็อาจจะเป็นข่าวลบเข้ามาเพิ่มเติมด้วยค่ะคุณเหน่ง
ก็ขายไม่เห็นยากใช่ไหมหุ้นลงก็หุ้นถ้าถ้าเกิดหุ้นมันมีแนวโน้มจะไม่ดีก็ก็ take profit หน่อย ถ้าเป็นมุมมองผมก็คือว่าก็เริ่มก็หุ้นขึ้นมาเยอะถามถามจริงวันนี้ถ้าเกิดใครลงทุนหุ้นอเมริกาไม่ได้กำไรหรอกกำไรกันทุกคน ก็รินขายก่อนมาบ้างก็ได้ส่วนหุ้นไทยเองก็ถ้าใครซื้อข้างล่างมาตอนนี้ผมก็แนะนำขาย ถ้าเกิดเล่นรอบนะ ซื้อข้างล่างมาตรงนี้ขาย แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดตลาดลงไปสักพันหนึ่งร้อยแปดสิบพันหนึ่งร้อยห้าสิบโซนนะเดี๋ยวเราจะค่อยกลับมาเก็บกันแต่ตรงเนี้ยตรงนี้คือคือตอนนี้ตลาดขาดข่าวดีคุณกีตาร์หุ้นมันคงขึ้นไม่ได้ในมุมมองผม ทั้งในเชิง fundamental liquidity fund flow ยังยังไม่มีประเด็นหนุน เพราะฉะนั้นหุ้นกำลังเข้าสู่ช่วงเฟสของการพักฐานเราเองก็ก็รอแค่รอรอรอในจุดที่มันเหมาะสมรอในจุดที่ตลาดมันอาจมันจะมีจุดจุดกลับตัวอีกครั้งหนึ่งซึ่งณเวลานี้ยังยังไม่ใช่ และผมก็ยังไม่เห็นสัญญาณว่าตลาดจะกลับตัวเร็วๆนี้ ก็แค่ take profit แล้วก็ wait and see รอดูตลาดปรับฐานให้สะเด็ดน้ำก่อน ถ้ามีข่าวดีเดี๋ยวหุ้นก็คงกลับมาขึ้นแต่ยังไม่ใช่เร็วๆนี้ครับผม
โอเค แต่คือถ้าอยากจะ enjoy กับการเก็บหุ้นปันผลเนี่ย เอส ซี บี ราคานี้ยังได้ใช่ไหม
ได้ได้ได้เข้าใจว่าเดี๋ยวจะใกล้จะประกาศปันผลระหว่างกาลแล้วเดี๋ยวรอลุ้นดูว่าจะเท่าไหร่ ปีแล้วสองบาทนะครับ
โอเค คือบางคนก็อาจจะรอซื้อหลังประกาศปันผลนะคะ โอเค ไม่เอารอบนี้ แต่ว่าคือรอได้ราคาต้นทุนต่ำ คุณเหน่งมองกลยุทธ์ในการซื้อยังไง
ผมว่าแบ่งไม้ซื้อก่อนรอบนึงและซื้อหลังรอบนึง
โอเคนะคะ จัดให้เกิดความสมดุลนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะคุณเหน่ง
เออ ได้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ มุมมองจากคุณเหน่งวทันจากบริษัทหลักทรัพย์พายนะคะ ตลาดหุ้นไทยเข้าสู่โหมดของการปรับฐานแล้วนะคะ เราขาดข่าวดีใหม่ เพราะว่าเรา อิ่มกับข่าวดีเก่าไปค่อนข้างจะเยอะแล้วนะคะ ตลาดขึ้นมา สองร้อย จุดด้วยโฟลที่ไหลเข้ามาด้วยเงินบาทที่แข็งค่าด้วยเรื่องของความหวังกับการลดดอกเบี้ย ซึ่งลุ้นผลเรื่องของการเจรจาการค้าด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้ออกมาแล้วนะคะ หลังจากนี้สิ่งที่เป็น headwind ที่เป็นความเสี่ยงทางด้านหน้านะคะ มีเรื่องของดอกเบี้ยเฟดนะคะ ที่ดูจะเป็นไปได้ยากที่จะลดในอัตราที่สูงเท่าที่ตลาดคาดการณ์ไว้ เพราะว่าตัวเลขเงินเฟ้อก็ออกมาสูงมาก การเมืองถ้ามีเหตุการณ์พลิกผันเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็จะเป็นตัวที่ทำให้เกิดความไม่แน่นอนเพิ่มสูงขึ้น แม้ว่าจะเปลี่ยนตัวผู้นำ แต่ว่าก็ยากที่จะมาแก้โจทย์เศรษฐกิจได้นะคะ ดังนั้นข่าวบวกไม่ค่อยมี แล้วก็ความเสี่ยงก็เยอะขึ้นนะคะ แนะนำขายแล้วก็ออกมาตั้งรับดีกว่านะคะ จังหวะที่จะเข้ามาอีกที ในการจะเข้ามาเก็บเนี่ยต้องรอลุ้นว่าดัชนีนั้นจะถอยลงมาตรงประมาณ พันหนึ่งร้อย ต้นๆหรือเปล่า ถึงจะเป็นจุดที่เป็นโซนน่าซื้ออีกครั้งในมุมมองของคุณเหน่งจากบริษัทหลักทรัพย์พายนะคะ แต่ว่าคือถ้าสำหรับใครที่จะเก็บปันผล หุ้นที่เป็นหุ้นจ่ายดีเวเดนได้ดีนะคะ ในมุมมองของคุณเหน่งก็ยังคงเป็นหุ้น เอส ซี บี ที่ในเชิงของกลยุทธ์นะคะ แบ่งไม้ซื้อได้นะคะ ซื้อก่อนที่จะประกาศปันผลระหว่างกาล ปันผลระหว่างกาลออกมาแล้วนะคะ ราคาหุ้นตกก็เข้าไปช้อนซื้ออีกรอบเพื่อลุ้นปันผลในรอบต่อไปนะคะ นี่ก็คือทั้งหมดของ First Up ในเช้าวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชม เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
Government officials will continue as this story unfolds.
เราไปเกาะติดทั้งตลาดหุ้นตลาดทุนค่าเงินบาทเราไป